ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ The Choice Thailand
เลือกได้ให้เดทค่ะ
อ่ะผ่านไปสองช่วงแล้วเรามาทวนกันนิดนึงตอนนี้พี่ฮายมีสอง
สอง
เบนซ์หนึ่งหญิงแย้หนึ่ง
หนึ่ง ค่ะ
พี่หนูเล็กสอง
สอง
แต่วันนี้มาดีนะเนี่ย
มาดี
ใช่ ได้ไปหนึ่งคนกับหนึ่งตัว
เรามาดูว่าวันนี้จะปิดจ็อบยังไงดีกว่านะอ้าวเริ่มครับ นายแบบหน้าคมเข้ม
นี่ไง
และมีซิกแพค
ว้าว
คุณโอมครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อโอมครับอ่าเป็นผู้ชายสูงครับ คมเข้มครับผม ที่สำคัญมีซิกแพคด้วยนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้มีอาชีพทำนายแบบครับผม แล้วก็เปิดอ่าร้านกาแฟครับผม กาแฟกับผมก็เหมือนอ่าเปรียบกับเป็นคาปูชิโน่ครับ ก็เปรียบเสมือนผมครับ คมเข้มครับ เหมือนรสชาติกาแฟครับผม ใครที่อยากนั่งจิบกาแฟกับผมสองต่อสอง มีทั้งความมันความหวานเหมือนคาปูชิโน่ครบสูตรเชิญได้นะครับ
เออ
มา
มา
หมดเวลา
โอ้หมดเวลา
เออสวัสดีค่ะคุณโอม
สวัสดีนะครับคุณโอมอ่ะ แย่ครับคุณเห็นแล้วคุณไปกระซิบอะไรคุณหนูเล็กครับผม
ครับ บอกอะไรเขา
ไม่
เขาบอกอ๋อใหญ่ใหญ่
ใหญ่
<laughs>
คือใหญ่มากใหญ่
โอ้
กระดิกได้ด้วย
กระดิกได้ ก็ดีค่ะดูเป็นดูเป็นดินจาเต่ามากเลยอ่ะ
นินจาเต่า
เออเพราะว่า
บึกใช่ไหมบึก
อืมไม่ไม่ค่อยได้เห็นอะไรอย่างนี้อ่ะ เหงื่อออก
โอ
ถ้าไม่ค่อยได้เห็นก็ใส่คุมมันไปซะหน่อยเนาะ
้ เออ
เออเขินนะ
กลัวคุณจะหนาวหัวซะฉิบอ่า
เออ
เออ
โอเคอ่ะ
เออ
อ่ะ
ถามเบ้นดีกว่า
ขาโอมมาลึกกึกกึยมาลึกกึกกึยจงมาอยู่นี่จงมาอยู่นี่
เอ
เล่นของเล่นของ
อ เล่นของโอมาลึกกึกกึยจงมาอยู่นี่ไปเล่นนอกไป
กึยอยู่นี่อยู่นี่
เออ เล่นได้เล่นอย่างนี้
ทำไม
เล่นได้
เขาจะทำยังไงก็เรื่องของ
อ่ะ
โอเค
เขา
เอา
โอเคโอเค
เขาเสกเล่นเออเขาไล่เวทมนต์
หนูไปเรื่องของหนูไงก็เนี่ยเล่นของโอมมาลึกกึกกึยมาลึกกึกกึยมาลึกกึยมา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 
ยังไงยังไงยังไง
แต่ให้ให้พี่เบนนะให้
เดี๋ยวเลี้ยงเอง
เอาเงี้ยเอาเงี้ยกันเขาเล่นได้
นะ อะไรนะให้นะ
อยู่อยู่ไหม
เอาให้เหรอ
โอ้
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคืออันนี้จะให้เพราะว่าเราเห็นแล้วเราเหงื่อออกมือออกจากกระแล้เหม็นไปหมดทั้งตัวเนี่ย
ไม่ดีเหรอ
เพราะอะไรอ่ะ
มันตื่นเต้นมัน
ฮอร์โมนไงฮอร์โมนมันผุดผาด
อ๋อนี่คืออารมณ์เหมือนกับแบบ
ไม่เข้าใจคำว่าปลุดพลาด
คืออารมณ์เหมือนกับว่า ถ้าได้เข้าทีแล้วกลัวจะหักห้ามใจไม่อยู่
เออ
โอ้รู้สึกว่าเอาเอาเขาไม่อยู่ด้วยแต่พี่เบนอาจจะเอาเขาอยู่
ใจเต้นแรง แต่คนที่เอาอยู่จริงๆเนี่ย
โอ้มันก็เกย
คุณแม่
คุณแม่คุณแม่เห็นแล้วคุณแม่ก็อยากทำกระดิกได้แบบนั้นมั่งจังเลย
เออ
มัน
พี่ไอ
ฮะ
ด้วยไซส์พี่นะ
อ่ะฮะ
พี่ทำได้ตั้งนานแล้วแต่พี่แค่เกร็งให้มันถูกที่
ไม่ได้มันไม่มีกล้ามเนื้อนะตรงนั้นอะ
ไม่มี
ไม่ได้นะ
จะคิดพี่ลองแล้วพี่เคยลองแล้วกระจกพี่ทำไม่ได้
<laughs> คือที่รอนี่คือจะไปเป็นเต้นในเพลงใช่ไหม
ก็ดูก็ดูใช่
เพลงใหม่เพลงใหม่
คุณโอมทีมไฮทีมเบนทีมหญิงแย้ครับผมทีมไหนดีครับ
อ่า ทีมเบนแล้วกันครับ
ทีมเบ
ทีมเบนครับ
เชิญค่ะ
เชิญครับผมเริ่มเลย ผู้ชายคนต่อไปครับ
ค่ะ
โอ้โหนี่เข้มๆมาเยอะจริงๆ
เข้มๆสิเราชอบ
ผู้ชายสูงผิวเข้มหน้าคมผมยาว
อืม มี
และมีเครา
มีคราวนะ
ไม่ใช่เครา
ไม่ใช่เคลาไม่ใช่เคลาไม่ผิดแล้ว
และชื่อประหลาดมากคุณขอนไม้ครับ
เออ
เออ
สวัสดีครับ ผมชื่อขอนไม้ครับ
โอ้เสียงน่ารัก
ผมเป็นหนุ่มสูง ผิวเข้ม หน้าคม ผมยาว และมีเครานิดๆครับ ผมเป็นคนยิ้มง่ายครับ ผมเป็นคนอารมณ์ดี ผมเรียนจบศิลปากรครับ ผมชื่นชอบในเสียงดนตรีเป็นอย่างมากครับ ผมว่ามันสื่อสารด้วยที่ภาษาสละสลวย และมันมีความเป็นเฉพาะตัวมากครับ ไม่ว่าจะเหงาหรือเศร้าหรือมีความรัก ผมว่าดนตรีมันช่วยได้ครับ และนี่คือความรู้สึกของผมตอนนี้ฮะ อาจจะเป็นรักโง่ๆในสายตาเธอก็ตามแต่ฉันก็ขอ
เออ
ได้ทำตามหัวใจ เป็นรักโง่ๆงมงายแค่ไหนแต่ฉันไม่เสียดาย
มาด้วย
ที่ทำอะไรเพื่อเธอ
เออ
เอ
หมดเวลา
อ หมดเวลา ก็ไม่แปลกใจแล้วว่าทำไมชื่อแปลก
เหมือนเหมือนหนัง
ขอนไม้
บินหรือไง
พี่พี่พี่ พี่เหมือนอีกามากเลย
เออ
เหมือนหนังนี่หนูจะพากอะสตรอง
อะไรนะ
นกกระสาที่ส่งเด็กอะ
อ๋ออะไรอะไร อ้าว
เขาหนาวเขาหนาวหนาวหนาว
พี่ดูเล็กว่ามา
เมื่อโป๊งี้เปิดออกมาไม่รู้กาหรืออีแหลง
เออ
หนูว่าแบบเนี้ยสเปคพี่แย่
เออ
เดี๋ยว วันนี้หนูเล็กเธอเลือกเยอะ
เลือกนะไม่ใช่ใครก็ได้
แย้ครับแย้ว่าไงฮะ
ถึงแย้จะเป็นเด็กศิลปากรเหมือนกันแต่เด็กศิลปากรก็ไม่ควรจะกินกันเอง
ไม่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 ต้องอาจารย์ก็ไม่ด่าเอาเลยกินได้ อาจารย์ก็ไม่ได้สอนเรื่องกินไม่กิน
เออ เออ
โอ้ยแล้วแบบไม่แล้วผมยาวอย่างเงี้ยไปที่
ผมยาวไปตัดได้เนี่ย ตัดปะตัดปะ
ตัดไหมผมมาถ้าเขาถ้าแย้ให้ตัดตัดไหม
จะตัดไหม
ปากสั่นมันปากสั่น
โอเคถ้าถ้าอย่างเงี้ยแปลว่าไม่ตัดไปเอาพี่หนูเล็ก
เอ
โอ๊ย
เออ
อ
ตัดดิตัดดิไปเอาเขานะ
โอ้โหแย่งกันจังนะเนี่ย
แย่งอะไร เห็นเขาเกี่ยงกันเอา
แย่งตัดแย่งตัดออก
อ่าแต่มันอยู่ที่เราเ
ไม่เป็นไร
ครับผม
ราอยากจะไปเติมเต็มทีมใครมันก็เรื่องของเราเพราะตอนนี้เราหล่อเลือกได้
ค่ะ ถ้าทีมหนูเล็กปิดจ็อบทันทีถ้าทีมแย้เติมเต็มเพิ่มอีกหนึ่งคน
ทีมไหนดี
ทีมไหนดี
ใครเรียกแย้
มูนวอล์กทำไม moonwalk ทำไม
ใครเชียร์แย้
เลือกได้ค่ะ
เหมาะกัน
รุ่นพี่ฮะ
ทีมหญิงแย้
ทีมหญิงแย้ครับผม
เชิญค่ะ
เชิญ
รุ่นพี่
ถามที่เคยเห็นกันไหม
เคยเจอไหมโอ้ อ๋อ อะไรโอ้ยขวานใจหล่น
โอ้ใจหล่อนอ๋อ งั้นเดี๋ยวเรามาดูว่าคนต่อไปจะไปอยู่ทีมใครเพราะตอนนี้มีโอกาสอีกคนละหนึ่งเท่ากันหมดเริ่มครับ
อ้าว
อ้าว
ขวา
พูดถึงก็มาเลย
พูดถึงขวาขวาก็มา
อันนี้สื่อสารได้ด้วย
ยังไง
เป็นหนุ่มวิศวะ เป็นหนุ่มวิศวะลูกครึ่งไทยไอริช
ไอริชเหรอ
รูปร่างสูงตาโตคิ้วเข้ม คุณเฟอร์กี้ครับ
Hi, my name is Fergie. I'm half Thai Irish. สวัสดีครับ ผมชื่อเฟอร์กี้ครับ ผมเป็นลูกครึ่งไทยไอริชครับ รูปร่างสูง ขาว ตาโต คิ้วเข้มครับ ผมชอบเสพอะดรีนาลีนมากครับ ผมชอบความตื่นเต้นท้าทายครับ
มา
โดยเฉพาะกีฬา extreme เนี่ย ผมถนัดมากเลยครับ
อ้
แต่ผมก็ไม่ทิ้งความโรแมนติกนะครับ
มาหมดเลย
ในช่วงเวลาสำคัญของเรานะครับ ผมอยากจะจับมือ พาฟังเพลงเบาๆ แล้วก็เอาใจคุณด้วยดอกไม้สวยๆ และของขวัญครับ
โอ้
ผมอยากจะจับมือแล้วก็มองตาคุณภายใต้บรรยากาศเพลงเพราะๆ เช่นเพลงนี้ครับ
เออ
จบแล้วเหรอฮะ
เออ
สวัสดีครับ
อา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ท่าแรก
ครับ
ท่าแรก
แต่คุณเชื่อไหมว่าผมไม่แปลกใจ เพราะอะไรแบบมันจะอยู่ในสายเลือดคนไอร์แลนด์
จริงเหรอ
โอ้เวลาสักตีสองนี่มันบ้ากันทั้งผับ
เหมาะกับคุณนะคุณแย้ท่าเขาเหมือนแย้ลงรูมากเลยอะ
ใช่
อายุเท่าไหร่ครับปีนี้
แม่ลงรูแย่ไหม
อายุ ยี่สิบสาม ครับปีนี้
ยี่สิบสา
ยี่สิบสาม
โอ้
ม
นะครับปีนี้
ย
อ้อๆเลย
ครับ
อ้าวแย้มาก่อนเลยว่าไงคะ
ก็คืออย่างหนึ่งก็คือแบบเป็นฝ่อไงเป็นลูกครึ่งแต่พอหันมาจังหวะแรกรู้สึกแบบหน้าเขาเนียนมากอะหนูไม่ใช่เก้งกวางใช่ไหมลูก
ไม่ใช่ครับผม
แน่ใจนะ
<laughs> แน่ใจครับแน่ใจ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
จะเรียกว่าพี่แย้หรือจะเรียกว่าคุณแม่
เรียกพี่แย้ครับ
พี่แย้ ไม่ใช่ไม่ใช่
ก็คือตั้งแต่ยันเลิกกับมาแย้ก็มีรถอยู่สองคันนะคะตอนนี้ แล้วก็สมบัติก็พอสมควรบ้านเพิ่งซื้อ
เออ
อ๋อ
แล้วก็มี
มาทางนี้แล้ว
ห้องนอนเตียงหกฟุต
โอ้ยเตียงใหญ่เลยเตียงใหญ่เลย
อ๋อ
อ่ะ
พี่มีหมาสี่ตัว อ๋อ no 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 สี่ตัวเพิ่งรับมาใหม่อีกหนึ่งตัว French Bulldog เป็นห้าตัว
เออ
โอเค
คุยทำไมอ่ะ
ไม่ไออะ
คุยหมาทำไม เลี้ยงเลี้ยงหมาทั้งห้าตัวเลี้ยงตัวเองยังไม่รอดเลยอ่ะ
เออคุยทำไมอ่ะ
ชื่ออะไรนะคะ my name
เฟอร์กี้ครับผม
เฟอร์กี้
Fergie you know it's bit like show me everything bad like you may everything dog and the ball pen and everything baby ah ah ah
เดี๋ยวเดี๋ยว เบ
โอ้ย
เบเบคืออะไรเบเบแปลว่าอะไร
เบแปลว่าไปนอนด้วยกัน
อ่ะอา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 
อาอาไปปัดอ่ะ ไปเอาไปเอาข้าวให้หมา
อ้าวเบเบเบอาอา คืออะไร
ไปไปไปนอนกันแล้วก็ไปเอาข้าวให้หมาหมาอ้วกก็โกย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 
โอเคโอเคถือว่ามีคำแปลถือว่าไม่มั่วเพราะมีคำแปล
เออ อ้าว อ้าวคุณเบนซ์ครับผม
ค่ะพี่พี่เต้นท่านั้นได้นะคะ
ท่าไหนครับ
แล้ว
ขอดู
เราเต้นไปพร้อมๆกันได้ค่ะ
อ๋อ
ขอดูหน่อยได้ไหม
ได้ดิเอาดิ
ไม่เชื่อดนตรีดูเลยลูก
เอาละฮะ
เออ
อ่ะ โอ๊ย ดีอ่ะ โอ๊ยคือแบบ ไม่พอดีมันกันมันลื่นนิดนึงอะ
เบนเราไม่ห้ามหรอกเราจะลบภาพนางเอกของเธอ เราจะดึงมันออกมา
ก็แล้วแต่
ไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็นเบนซ์วิ่งขึ้นมาบนเวทีขนาดนี้
ใช่ใช่อยากอยากจะพูดกับเบนน่ะ
ก็แล้วแต่
อะไร
แบบเอาแค่ไม่ต้องต่อ รู้จักดูว่ารู้จักมาเนี่ย เบนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบนสวยมากเลยเชื่อไหม
มานี่ค่ะมานี่ก่อน
เอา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 
มานี่ก่อน
อะไร
โอ๊ยกลัว กลัวนี่นี่นี่มานี่มานี่
พ่อพ่อหยุดหยุดไปไป เดี๋ยว
ระวังหล่น
ไปเบนเข้าที่หนูเล็กกลับ ไป ไป
มา
เขาเขาแกล้ง
ไป
อ่ะ
หนูอ่ะ
ไปดูแป๊บหนึ่งพี่รีบพี่รีบแป๊บหนึ่งนั่งไป
เออ
นั่ง นั่งนิ่งนิ่ง
เออ
หยุดอัพอัพ
นี่คนใช่ไหมครับ
เออต้องต้องคอยปราม
เอา
อ๋อ
สุดท้าย
ต้องคอยต้องคอยต้องคอยแม่เมย์จะพูดแม่พูดเลย
ปลา เออ คือถ้าเขาลงทุนขนาดนั้นน่ะหนูเลือกเขาเถอะลูก แม่ไม่มีอะไรจะพูดแล้วแต่ถ้าเมื่อกี้เนี่ยแม่อยากจะเอาไป adapt กับอัลบั้มชุดใหม่แม่จังเลยอ่ะ
หนังสือนิดนึง
สี่ทีมสี่สาว
พอเรื่องกระดกไปกระดกฝั่งนู้นเลย
เออโอ้ยเหนื่อย
คุณจะปิดจ็อบใครระหว่างพี่ไฮเบนซ์หญิงแย้หรือหนูเล็กครับ
หญิงแย้และหนูเล็ก
ให้เบสไปเลยให้เบสไปเลย
เหนื่อยอ่ะ เหนื่อย
เลือกได้จ้ะ
จริงผมเลือกมาจากบ้านแล้วครับ
เลือกมาจากบ้านแล้ว
ชอบกินกุ้งเผาร้านพี่เขาครับ
ชอบกินกุ้งเผาร้านนั้น
ใช่กุ้งเผาแอทโฮมพี่เบนซ์ครับ
ร้าน
คุณเบนซ์ครับเชิญครับ
เชิญค่ะ
น่ารักไปอีก
เฮ้ยรู้ร้านด้วยอ่ะกุ้งเผาแอทโฮม
เออเขารู้รู้ร้านด้วยอ่ะ
ปิดจ็อบเบนซ์สวยงาม อ่ะ ค่อยๆเรียงกันไปปิดจ็อบทีละคนดูซิว่าวันนี้ใครจะปิดสวยกว่าใครสักครู่เดียวครับ
โอเค โอ้ไม่ต้องมาตีกันแล้วนะ
เออไม่ต้องตีกันนะ
Mono twenty-nine, Motion Nonstop Channel.